เรามาพิสูจน์กันว่าของราคาถูกที่สุด
ของทั้ง 3 แบรนด์นี้จะแตกต่างกันยังไง
ราคาเท่าไหร่แล้วหน้าตาเป็นยังไง
พุทธคิดว่าราคาต่ำสุดของ KFC คือ 25 บาท
แพลวทายว่า KFC จะราคาประมาณ 22 บาท
ทุกคนทายในใจไว้ด้วยนะ
พี่ครับเอาเมนูที่ถูกที่สุดหนึ่งอันครับ
ถ้าถูกที่สุดจะเป็นทาร์ตไข่นะจ๊ะลูกค้า ชิ้นละ29ค่ะ
สรุปที่ KFC คือทาร์ตไข่ราคา 29 บาท มีใครทายถูกบ้าง
เฮ้ยไปเร็วเราไปกันต่อ
พี่พุทธบอกไว้ก่อนนะเราไม่นับไอศครีมนะทุกคน แล้วพุทธก็ไปแอบสืบของแมคโดนัลล์มาแล้วนะ
พุทธถ่ายว่า35 บาท
ดูซิแพลจะทายเท่าไหร่
ส่วนแพรวทาย 19 บาท
รอบนี้จะมีใครทายถูกหรือเปล่านะ
เอาเมนูที่ถูกที่สุดอันหนึ่งครับ
เฮ้ยถูกขนาดนี้เลยเหรอ
49 บาท
พุทธไม่อยากจะเชื่อทุกคนเบอร์เกอร์เนื้อของแมคโดนัลล์49 บาท เอาจริงๆ ตอนนี้พวกเรายังทายไม่ถูกกันสักร้านเลย ที่นี่พี่พุทธจะให้ทุกคนทายของเบอร์เกอร์คิง
รอบนี้ที่พุทธถ่ายว่าราคาจะอยู่ที่55 บาท
จับตาดูให้ดี
เอาเมนูที่ราคาถูกที่สุดที่นี้ครับ
มีใครตอบได้ไหมว่าของชิ้นนี้คืออะไรและราคาเท่าไหร่ ไม่มีใครทายถูกหรอก <laughs>